เก้า ข้อดีการออกกำลังกายเวทเทรนนิ่ง เวทเทรนนิ่ง หรือการยกน้ำหนักมีข้อดีหลายประการทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ การฝึกเวทเทรนนิ่งช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งสามารถเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย และช่วยปรับปรุงรูปร่าง ทำให้ร่างกายมีความกระชับและดูดีขึ้น สอง เร่งการเผาผลาญพลังงาน การฝึกเวทเทรนนิ่งช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน ทั้งในขณะออกกำลังกายและหลังการฝึกเสร็จ หลังการฝึกการเผาผลาญพลังงานยังคงอยู่ ซึ่งช่วยในการลดไขมันสะสม และควบคุมน้ำหนัก สาม เสริมสร้างกระดูกและข้อต่อ การยกน้ำหนักช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูก โดยเฉพาะกระดูกในส่วนของกระดูกสันหลังและสะโพกทำให้ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน ออสติโอโปโรซิส นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของข้อต่อและป้องกันการบาดเจ็บ จากการทำกิจกรรมอื่นๆ สี่ เพิ่มความแข็งแรงโดยรวม การฝึกเวทเทรนนิ่งช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลักต่างๆ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณทำกิจกรรมประจำวันได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการทำกิจกรรมที่ต้องการพละกำลัง ห้า ปรับสมดุลฮอร์โมน การยกน้ำหนักสามารถช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย เช่นการเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอรอนซึ่งมีผลต่อการเพิ่มกล้ามเนื้อและการเผาผลาญไขมัน หก ช่วยในการป้องกันโรคเรื้อรัง การออกกำลังกายด้วยเวทเทรนนิ่งสามารถช่วยป้องกันโรคหลายประเภท เช่นโรคเบาหวานประเภทสอง โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือด เจ็ด เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง การเห็นผลลัพธ์จากการฝึกเวทเทรนนิ่งไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อหรือการลดไขมัน สร้างความมั่นใจ และช่วยให้รู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง แปด ช่วยในการปรับปรุงสมาธิและความทนทาน การฝึกเวทเทรนนิ่งต้องใช้สมาธิในการทำท่าทางให้ถูกต้องการฝึกอย่างต่อเนื่อง ยังช่วยพัฒนาความทนทานทั้งในด้านจิตใจและร่างกาย เก้า เพิ่มความยืดหยุ่นและการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายด้วยเวทเทรนนิ่งที่ถูกต้องช่วยให้การเคลื่อนไหวของร่างกายมีความยืดหยุ่น และช่วยให้ข้อต่อทำงานได้ดีขึ้น การฝึกเวทเทรนนิ่งเป็นการออกกำลังกายที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งในด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจ โดยการฝึกอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น